ตักได้ให้เลยก็ได้
โอเคนะครับ ฝนก็ได้ตกมาแล้วนะแหม่ฝนตกช่วงปลายเดือนกุมภานะ ดับไฟป่าพอดีเลยนะครับ ให้ช่างลองก่อนนะเดี๋ยวมาแวบมาดูตัวนี้ก่อนนะอันนี้เป็นสเมธนะครับกำลังปั้นวิบากอยู่นะครับ ปั้นวิบากบังลมซุปเปอร์คัพนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับได้ชมแน่นอนครับความสวยงามของเจ้าสเมธ110คันนี้ครับผมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม มา โอ้เบาลงไหมครับเบาลงไหม ชิบ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านๆทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาทำคลิปรีวิวนะครับ กับน้องช่างทั้งสองคนนะช่างแม็กแล้วก็ช่างอเนกนะครับ ทำการแก้เครื่องยนต์ Honda Sonic นะครับเป็น Honda Sonic รุ่นแรกนะครับตัวแรกนะครับผมจะมีอาการหอนนะ ก็จะมาทำการแก้นะครับให้เบาลงนะครับผม
Okay.
บางทีทำคลิปท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรำคาญนะครับเสียงหอนนะโอเคเดี๋ยวช่างแม็กจะทำการสตาร์ทแล้วก็ทดสอบเสียงหอนให้ดูครับมา เอาเลยครับ โอ้ นี่นะครับเสียงหอนนะ นี่นะ โอ้โห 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 นี่นะครับเสียงหอนนะครับ นี่เว้เว้นะฮะ <laughs> เสียงหอนเป็นประวานเลยนะครับ โอ้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมไปเร็วเลยนะครับก่อนชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามให้หน่อยนะครับผมไปรับชมการแก้ของช่างอเนกและช่างเมฆต่อไปเลยครับผม
Okay.
let's go ครับ นะครับ แล้วก็ช่างอเนกนะครับก็ได้ทำการรื้อออกมาแล้วนะรื้อฝาเครื่องออกมานะครับฝาแข้งนะ นะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับ ช่างเมฆถือไว้อยู่นี่ก็คือตัวหอนใช่ไหมช่างเมฆเนาะ
ครับครับ
ตัวสาเหตุที่ทำให้
สา
เครื่องยนต์หอนนะ หอนเป็นประวานเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเฟืองเขาเรียกเฟืองขับเนาะ
เครื่องขับครับ
เฟืองขับคลัตช์โซนิกนะครับ เป็นของรุ่นเก่าเนาะช่างเมฆเนาะ
ครับเป็น
ตอนนี้เป็นของรุ่นเก่านะครับ นะครับเป็นสูตรของทางช่างนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนตัวนี้แหละนะ
Okay.
โอเคนะครับ นะช่างอเนกก็ทำการม้างออกมาแล้วนะครับผม
แล้วฮะ
ตัวเดิมเป็นยังไงช่างดูสิ ตัวเดิมนะ
ดูสภาพตัวเดิมครับ
สภาพตัวเดิมนะครับก็จะชุ่มน้ำมัน
ไม่กิริไล่นะ
ชุ่มน้ำมันก็คือขันเนาะ คล้ายๆกันเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับว่ามันจะเงียบหรือเปล่านะ
กลับ
โอเคนะครับ นะครับเราจะลองใส่ดูนะโอเคนะครับผม
Okay.
ชึบเรียบร้อยนะครับ ก็มาติดตามชมกันไปนะครับ ว่าจะเสียงหอนจะเบาลงหรือไม่นะครับ หรือว่าจะดังขึ้นกว่าเดิมนะ <laughs> อ่ะ โอเคครับไปเดี๋ยวตัดไปตอนประกอบเสร็จแล้วกันครับผม ช่างเมฆมีอะไรจะบอก FC ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีอีกแล้วนะ
รอดูผลงานครับ
เราดูผลงานนะครับแหม อย่างนี้นะช่างต้องอย่างนี้นะ
ฝนตกแล้วครับ
แล้วช่างอเนกมีอะไรจะบอกกับ
ฝนตกแล้วครับ
FC ไหมครับ
ฝนตกครับ
ฝนตกนะฮะโอเคแล้วฝนตกแล้วนะ ฝนตกช่วงหน้าหนาวใช่ไหมโอเคครับผมช่วงปลายฤดูหนาวนะครับ
Okay.
ก็มีฝนมานะครับ เดี๋ยว ผักหวานก็จะออกแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้นะโอ้เดี๋ยวจะไปเก็บผักหวานให้ดูนะครับ โอเคตัดไปตอนแล้วเสร็จเลยครับผม let's go โอเคนะครับ ฝนก็ได้ตกมาแล้วนะแหมฝนตกช่วงปลายเดือนกุมภานะดับไฟป่าพอดีเลยนะครับ ให้ช่างลองก่อนนะเดี๋ยวมาแวบมาดูตัวนี้ก่อนนะอันนี้เป็นสเมธนะครับกำลังปั้นวิบากอยู่นะครับ ปั้นวิบากบังลมซุปเปอร์คัพนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับได้ชมแน่นอนครับความสวยงามของเจ้าสเมธ110คันนี้ครับผมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม มา โอ้เบาลงไหมครับเบาลงไหม
น้ำมัน
เดี๋ยวช่างอเนกจะลองให้ดูนะครับหลังจาก แก้แล้วนะ ว่าจะเสียงหอนจะเบาลงหรือไม่นะครับผม ลองดูชิลองดูชิ ช่าง โอเคนะครับเบาลงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าก่อนแก้กับหลังแก้นะครับ ว่าอันไหน
เบาลงน้อยเบาลงเนี่ย
เบาลงกว่ากันหรือไม่นะครับผมเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะเดี๋ยวไปชม ตัดไปชมตอนที่ก่อนทำนะครับว่าหอนดัง กว่านี้ไหมนะครับผมไป นี่นะครับเสียงหอนนะครับ นี่นะครับเสียงหอนนะครับ โอเคนะครับเบาลงนะครับผม
เล็บตะปู และตะปู
นะครับก็ประมาณนี้ถือว่าลดลงนะครับเสียงหอนของ Honda Sonic นะครับ ตัวเก่านะครับแล้วก็เอาเฟืองตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับก็เบาลงนะครับผม โอเคนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับติดตามให้ด้วยนะครับผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่รับชมจนจบคลิปแล้วก็กดติดตามให้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I gotta say goodbye.